โดนชูนิ้วกลางใส่ก่อน หนุ่มหัวร้อนโต้หลังทำร้ายสาวทอมเจ็บ เผยโดนชูนิ้วกลางใส่ก่อนเลยบันดาลโทสะจากกรณีเมื่อวันที่ 1 เมษายน 66 ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางสาวสุจิตราขอสงวนนามสกุลอายุ 31 ปี กรณีถูกหนุ่มหัวร้อน ขับรถเก๋งลงมาทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาเหตุเพียงแค่ขี่รถจักรยานยนต์ไม่เปิดไฟเลี้ยว เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 66 เวลาประมาณ 22:30 น.ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าคอนโดแห่งหนึ่งตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีโดยแจ้งความไว้ที่สภ.บางบัวทองล่าสุดเมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 3 เมษายน 66 ที่สภ.บางบัวทองนายภานุพงศ์พรหมป้อมอายุ 24 ปี ผู้ก่อเหตุอาชีพพนักงานส่งของเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหานายภานุพงศ์กล่าวว่าคืนเกิดเหตุตนกำลังจะไปกินข้าวกับแฟนซึ่งตอนนั้น ตนขับรถยนต์เก๋งตามรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีพอถึงช่วงโค้งเขาเบี่ยงเข้าข้างทางเลยโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวและเบรกกระทันหันในเลนที่รถกำลังวิ่งอยู่อีกทั้งยังไม่ได้จอดชิดฟุตบาทตนตกใจเลยต้องเบี่ยงออกอย่างกระทันหันเพราะขับตามหลังมาเห็นอาการเขาไม่ค่อยดีจึงคิดว่าเขาจะมาหาเรื่องตนจึงขับเลยไปแล้วจึงถอยรถกลับมาเขาบอกว่าตนบันดาลโทสะใส่เขาแต่ไม่ใช่ตนเปิดกระจกและรอให้เขาขอโทษเขาขอโทษแบบไม่เต็มใจทำหน้าตาแบบไม่สำนึกผิด และยังบอกอีกว่าเมาตนจึงลงจากรถและดึงกุญแจรถจักรยานยนต์เขาออกมาและโยนทิ้งเพราะฉุนที่เขาบอกว่าตัวเขาเมาแต่ตนโยนไปไม่ไกลและให้ เขาไปหากุญแจรถให้ส่างเมาเพื่อจะได้ไม่ขับรถแบบนี้อีกตอนแรกมาถามว่าคืออะไรและเริ่มมีปากเสียงกันและผลักกันไปมาจึงสอกใส่หน้าเขาแล้วก็เริ่มตีกันช่วงจังหวะในคลิปตอนที่ตนกดเขาไว้คือเขาดึงคอตนไว้เพื่อไม่ให้ตนไปไหนขณะเดียวกันแฟนสาวก็พยายามเข้ามาห้ามตนซึ่งก็ไล่ให้ไปขึ้นรถคนที่อยู่แถวนั้นก็เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นตนจึงบอกให้มาช่วยจับสาวทอมเพราะตนจะไปจากตรงนี้แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยและก็โต้เถียงด่าทอกันต่อซึ่งสาวทอมตอบว่าเรื่องที่ตนโยนกุญแจรถเขาทิ้งจึงถามกลับไปว่าถ้าไปหากุญแจรถจะให้จบไหมจากนั้นตนเดินไปหยิบกุญแจรถจักรยานยนต์มาคืนและตนก็บอกจบพวกแกร็บที่เห็นเหตุการณ์ก็ถามว่าต้องแจ้งตำรวจไหมแต่ตนก็อยากให้มันจบเพราะบันดาลโทสะด้วยกันทั้งคู่ตนต้องการแค่คำขอโทษแต่เขาขอโทษแบบไหนและมาพูดกับตนว่าเขาเมาตนจึงเกิดความโมโห ส่วนเรื่องโยนกุญแจรถทิ้งก็ยอมรับว่าผิดและไม่ควรทำแต่ถ้าเขาขอโทษดีๆเรื่องมันก็ไม่เกิดเขาต้องดูตัวเองด้วยจะมาว่าตนพูดจาไม่ดีไม่ได้เขาเมาด้วยตอนนั้นอาการเป็นแบบไหนไม่ใช่คนที่สำนึกผิดเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ .com